สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ แปมจะมาทำขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็มนะคะ เดี๋ยววิธีทำนะคะ ขั้นตอนมีอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนแช่ถั่วนะคะ ให้ล้างจนฟองหายไปนะคะ แล้วก็กลิ่นเหม็นเขียวนะคะ จางลงนะคะ แล้วพอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะแช่ไว้นะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีเวลานะคะ ก็จะทิ้งไว้สองหรือสามชั่วโมงก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากแช่ถั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำถั่วไปต้มนะคะ โดยห่อด้วยผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ จะต้มในน้ำเดือดจัดนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ในระหว่างที่เราต้มถั่วนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของตัวแป้งกันค่ะ แป้งจะมีอยู่สองส่วนนะคะ จะมีแป้งชั้นนอกกับแป้งชั้นในนะคะ ก่อนที่เราจะมานวดนะคะ เราก็จะทำการร่อนแป้งก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดลงไปนะคะ มีน้ำตาลทราย น้ำเปล่า เกลือค่ะ ก็น้ำมันรำข้าวนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นวดให้พอเข้ากันนะคะ พยายามปาดส่วนผสมที่อยู่ข้างๆขอบกะละมังนะคะ ให้เข้ากันด้วยนะคะ พอแป้งเนี่ยเริ่มจับตัวเป็นก้อนนะคะ เราก็จะปั้นต่อไปอีกสักสองนาทีนะคะ ก็คือว่าจะไม่นวดนานนะคะ เอาแค่พอเข้ากันก็พอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะแรปไว้นะคะ ก็คือพักแป้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ละเอียดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแป้งนะคะจะเข้ากันเองนะคะ ในระหว่างที่เราพักแป้งค่ะ ค่ะ เรามาทำในส่วนของแป้งในต่อเลยนะคะ แป้งในนี่ก็จะร่อนก่อนเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันกับแป้งนอกค่ะ ก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน พอเริ่มจับตัวเป็นก้อนนะคะ ก็ใช้มือนวดไม่ต้องลงแรงมากนะคะ คือเอาแค่พอจับตัวเป็นก้อนก็พอนะคะ แป้งในนี่ก็จะนวดยากนิดนึงนะคะ เนื้อเขาจะออกหยาบ หยาบๆกว่าแป้งนอกค่ะ จากนั้นก็แรปไว้นะคะ พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เหมือนกันนะคะ ทั้งแป้งนอกแล้วก็แป้งในนะคะ แปมจะเก็บแป้งนะคะไว้ในกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ เวลาเราเอามาปั้นเนี่ย มันจะได้ไม่โดนลมนะคะ เวลาเรามาปั้นจะได้ปั้นง่าย แล้วแป้งก็จะได้ไม่แข็งด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คตัวถั่วของเรานะคะ ว่าได้หรือยังนะคะ อันนี้นึ่งไว้ประมาณ เอ่อ ของแปมนะคะ ยี่สิบ นาทีกว่าๆ สามสิบ นาทีประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวลองมาเช็คถั่วดูนะคะ ก็คือใช้มือนะคะ บีบดูถ้าเกิดว่าเนื้อเขาแบบว่าแตกด้วนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วเนาะ ลองบีบดูถ้าไม่มีอันที่มันเป็นไตแข็งๆก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเตรียมนำถั่วนะคะไปปั่นค่ะ พักถั่วให้คลายความร้อนลงนิดนึงก่อนนะคะ ระหว่างที่เราพักถั่วเนี่ยเดี๋ยวแปมจะ วอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าของแปมนะคะจะเอาไปอบในเตาอบนะคะ ไม่เอาไปกวนในกระทะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนผสมทั้งหมดของเรานะคะ ลงในชามอ่างผสมเลยนะคะ จากนั้นคลุกส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วเรามาเตรียมปั่นกันนะคะ เราแบ่งปั่นนะคะ เป็น สองถึงสาม รอบก็ได้นะคะ แล้วในระหว่างตอนที่เราปั่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเครื่องปั่นมันฝืดๆนะคะ เราสามารถเติมน้ำลงไปเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าพยายามใส่น้ำนะคะ ให้น้อยที่สุดนะคะ เวลาที่ เอ่อ ทุกคนเพื่อนๆนะคะ เอาไปกวนนะคะ มันจะได้ไม่แฉะเนาะ แต่ว่าส่วนตัวแปมเนี่ยจะเอาไปอบในเตาอบนะคะ เพราะว่ามันสะดวกดี แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งกวนในกระทะด้วยนะคะ ในระหว่างที่เรา เอาถั่วไส้ถั่วไปอบเนี่ย ก็จะได้มีเวลาไปเตรียมในส่วนของส่วนผสมของอย่างอื่นนะคะ จะได้เตรียมทำอย่างอื่นไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ถาดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาไปเข้าเตาอบกันนะคะ ก่อนใช้เตานะคะ ให้วอร์มเตาก่อนทุกครั้งนะคะ อันนี้ของแปมนะคะ วอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ระยะเวลาอบนะคะ แปมจะอบเป็น ยี่สิบ นาทีนะคะ สองรอบนะคะ จะใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไฟบนล่างนะคะ แล้วก็เปิดพัดลมนะคะ อันนี้รอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอาออกมากวนข้างนอกนะคะ เอา กวนพลิกให้ด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ มันจะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ เนี่ยค่ะ กวนประมาณนี้นะคะ อันนี้เริ่มได้นะคะ เวลากดลงไปมันก็จะเป็นรอยนะคะ ไม่ติดพายละ เดี๋ยวแปมจะเอาไปอบอีกรอบนึงนะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ เตาของแต่ละบ้านนะคะ จะร้อนไม่เหมือนกันนะคะ ก็ความแรงไม่เท่ากันเนาะ ยังไงก็ปรับลดเพิ่มเอาได้นะคะ ลองสังเกตเตาของตัวเองดู อันนี้รอบสองแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้ละ หลังจากอบไปสองรอบ รอบละ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ถั่วได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาพับแล้วเขาเป็นรอยเขาไม่ติดพายขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการเช็คเนาะว่าถั่วได้หรือยังนะคะ แปมจะใช้มือนะคะ ลองแตะๆดูเนาะ ประมาณนี้นะคะ ระวังร้อนด้วยนะคะ ใช้มือลองแตะๆดู ถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดนิ้วขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นนะคะ ระหว่างที่รอไส้ถั่วเย็นนะคะ เราก็จะมาทำการห่อแป้งนอกแล้วก็แป้งในนะคะ นำแป้งนะคะมาหารสิบนะคะ ก็คือว่าในแต่ละรอบเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันเป๊ะๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ หารสิบออกมาได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะคะ แบ่งแป้งเป็นอย่างละสิบก้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อแป้งนอกกับแป้งในนะคะ ก็คือคลึงให้กลมแล้วก็กดเขาให้แบนๆนะคะ พยายามปิดให้มิดนะคะ ทำให้ตรงที่มันเป็นรอยต่อระหว่างแป้งนอกกับแป้งในเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาแป้งนะคะ ไปรีดขึ้นตัวขนมเปี๊ยะเนาะ แป้งจะได้ไม่แตกออกมานะคะ จะได้ปั้นง่ายง่ายๆนะคะ โอเค ก็ปั้นไปแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งสิบก้อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ พักแป้งไว้นะคะ อีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็เอาแรปห่อไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ พักแป้งไว้อีกประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอบไข่แดงเค็มกันก่อนนะคะ แอมจะใช้อุณหภูมิอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ไฟบนล่าง อบรอบละ ห้า นาทีค่ะ พอครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ ก็จะเอาออกมากลับด้านนะคะ เขาจะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ ระวังร้อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ กลับด้านเสร็จแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบอีก ห้า นาทีค่ะ โอเค หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหั่นแบ่งค่ะ ของแปมจะแบ่งเป็นสี่นะคะ หรือว่าใครจะแบ่งเป็นแปดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ หรือว่าใครจะใส่แบบว่าจุใจไปเลย หนึ่งไส้ต่อไข่เค็มหนึ่งลูกก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวไส้นะคะที่ปั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของแปมไส้จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง กรัมนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่ไข่แดงเค็มลงไปเลยค่ะ บีบให้แน่นๆนะคะ พยายามให้ไข่เค็มอยู่ตรงกลางเนาะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปอบแล้วอะค่ะ ไข่เค็มเขาจะได้ไม่เลอะออกมาเปื้อนแป้งข้างนอกนะคะ ตัวไส้ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด สามสิบ ลูกค่ะ เดี๋ยวมาเตรียมห่อกันเลยนะคะ วันนี้แปมจะห่อแบบพับเอานะคะ มันจะวิธีนี้จะห่อง่ายค่ะ แต่ว่าลายอ่ะจะออกไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่า วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่จะไม่ค่อยอยากจะโชว์ลายเท่าไหร่อะค่ะ ก็คือแปมจะใช้วิธีทาไข่แล้วก็โรยงาเอาไม่เน้นโชว์ลายนะคะ ก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ ม้วนเสร็จแล้วก็คลึงให้แน่นเลยนะคะ ตัดแบ่งแป้งเป็นสามส่วนนะคะ ต้นช่วงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ว่ามันจะเท่ากันหรือว่าไม่เท่ากันนะคะ กะด้วยสายตาเอาได้เลยค่ะ ก็เอามาคลึงนะคะ จากตรงกลางไปขอบค่ะ ไม่ต้องออกแรงมากนะคะ หลังจากนั้นก็ห่อให้มิดเลยค่ะ พยายาม เอ่อ เก็บตรงรอยต่อนะคะ ตรงก้นของขนมเปี๊ยะค่ะ ปิดให้มิดนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปอบแล้วเดี๋ยวขนมจะได้ไม่แตกเนาะ เสร็จแล้วก็เอามาจัดทรงนะคะ กดให้แบนนิดนึง แล้วก็จัดทรงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนครบ สามสิบ ลูกนะคะ นี่ค่ะจะได้รูปประมาณนี้นะคะ เตรียมผสมไข่แดงนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ น้ำมันรำข้าวนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยพอนะคะ สีผสมอาหารนี้คือเอาเป็นสีเหลืองไข่นะคะ เวลาที่เราเอาไปทาบนตัวขนมเปี๊ยะเนี่ย สีจะได้ออกสวยๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราทาแค่ไข่แดงอย่างเดียวสีมันจะซีดไปค่ะ เติมน้ำมันรำข้าวเล็กน้อยพอนะคะ นิดหน่อยค่ะ คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งขนมเปี๊ยะนะคะ ทาไข่ค่ะ ใช้พู่กันนะคะ ปาดเป็นวงกลมนะคะ นี่ค่อยๆทาไปนะคะ ทาไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโรยงานะคะ วันนี้แปมใช้ทั้งงาขาวแล้วก็งาดำเลยนะคะ เพราะว่าสีมันตัดกันสวยดีเนาะ ก็เลยเลือกที่ใส่ทั้งงาขาวแล้วก็งาดำเลยค่ะ ก่อนอบขนมทุกครั้งนะคะ ต้องวอร์มเตาก่อนด้วยนะคะ ใช้ไฟบนล่างนะคะ อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ใช้เวลาอบนะคะ สามสิบ นาทีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ สังเกตเตาของตัวเองด้วยนะคะ เตาแต่ละบ้านความแรงไม่เท่ากันเนาะ ปรับลดเวลาได้นะคะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาพักไว้ให้เย็นนะคะ สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเตรียมห่อใส่กล่องกันแล้วนะคะ ของแบบนี้ก็คือว่าจะไม่อบควันเทียนนะคะ เพราะว่าทำให้แฟนคนเกาหลีกินเนาะ คนเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบกลิ่นอบควันเทียนของไทยเท่าไหร่ค่ะ แปมก็เลยไม่อบนะคะ จะพักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็มาเตรียมห่อใส่กล่องเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะคะ แต่ว่าทำขนมเปี๊ยะเนี่ยอาจจะใช้เวลาทำนานหน่อยนะคะ ก็คือใช้เวลาแบบเกือบทั้งวันเลยอะค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แปมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ